คะ วันนี้หนูไม่ได้มาคนเดียว วันนี้หนูมีพี่ชายหนูมาด้วย
สวัสดีครับ เราเป็นพี่ชายสตางค์นะ เราอยากจะขอบคุณมากๆเลยที่ช่วย support น้องเรา ทุกคนเหมือนเป็นคนในครอบครัวของสตางค์เสมอนะ ขอบคุณที่ support สตางค์เสมอ เราสติ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณมากๆในทุกๆอย่างเลยนะ
นิกกี้มาไลฟ์แล้วนะ
ขอบคุณจริงๆนะครับ สู้ๆลุยกันไปต่อนะครับ Together we shine นะครับ ส่งเวทีให้สตางค์แล้ว โอเค <coughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่สติ ขอบคุณนะคะ สู้ๆลุยกันต่อนะคะ